เก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลย <laughs> โอ้ย แผน พี่แผน เริ่มเก่งแล้ว แผนชอบแผนอะ ดูพี่หมู พี่หมูวิ่ง เริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว ต้องมาเดือนละครั้งถึงจะเก่ง แผน สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้พี่จีนะเนี่ยดูพี่หมูดูพี่หมูไหว้ทิพย์ดูพี่หมูไหว้ทิพย์ <laughs> พี่หมูไหว้ทิพย์พี่หมู พี่หมูไหว้ทิพย์นะคะ <laughs> พี่หมูไหว้ทิพย์นะครับ <laughs> พี่จีดูสภาพพี่จี สภาพพี่จี ดูสภาพพี่จีเหนื่อยหรือเปล่าพี่จี พี่จีครับ ข้าวจี เย็นไหม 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 เดี๋ยวก็มาใหม่นะครับ น่าจะได้พามาอีกรอบนึง พี่แค่หมูว่ายทิพย์นะเมื่อกี้ พี่เขายังไม่ได้เอาลงน้ำเลย แบบว่า ดูพี่แค่หมู พี่แค่หมูเหนื่อย พี่จีหลับแล้ว ข้าวจี่หลับแล้ว ข้าวจี่ไปว่ายต่อเร็ว